สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำขนมตาลกันค่ะ ขนมตาลเป็นขนมที่มีเนื้อนุ่ม สีเหลือง รสชาติหวานมัน เป็นที่นิยมทานกันมาก แถมยังมีขั้นตอนการทำ และส่วนผสมที่ไม่เยอะเลยค่ะ จึงเป็นอีกหนึ่งเมนูที่น่าสนใจ นำมาประกอบอาชีพ เราไปดูขั้นตอนการทำขนมตาลกันเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้มีดังนี้ อ่างผสม กระชอนด้ามสั้น ตะกร้อมือ พายซิลิโคน วัตถุดิบที่ต้องใช้มีดังนี้ วัตถุดิบหลักคือ เนื้อตาล สองร้อย กรัม เราสามารถหาซื้อได้ตามตลาดทั่วไป จะเป็นเนื้อตาลที่ใช้สำหรับทำขนมโดยเฉพาะค่ะ น้ำตาลทราย สองร้อยห้าสิบ กรัม หัวกะทิ สามร้อยเจ็ดสิบ กรัม มะพร้าวทึนทึกขูด หนึ่งร้อย กรัม ผงฟู สิบ กรัม หรือ สอง ช้อนชา ยีสต์แห้ง สิบ กรัม เกลือป่น สอง กรัม หรือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แป้งเค้ก หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม แป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม เราจะมาทำกระทงใบตองสำหรับใส่ขนมกันค่ะ กระทงแบบนี้เราเรียกว่ากระทงสองมุม จะมีความกว้าง สามจุดห้า เซนติเมตร ความยาว ห้า เซนติเมตร ไปเริ่มทำกันค่ะ กางใบตองออกมา วัดใบตองให้ได้ แปด เซนติเมตร แล้วเอากรรไกรตัดไว้แบบนี้ค่ะ จากนั้นฉีกใบตองตามรอยกรรไกร เราต้องตัดปลายใบตองออกก่อน วัดด้านยาวให้ได้ สิบหก เซนติเมตร ได้แล้วก็ตัดเลยค่ะ ตอนนี้เราจะได้ขนาดใบตองที่ต้องการแล้ว คือกว้าง แปด เซนติเมตร ยาว สิบหก เซนติเมตร ก่อนที่จะใช้เราจะต้องนำไปตากแดดหรือผิงไฟก่อนค่ะ เพื่อให้ใบตองอ่อนตัว เวลาพับก็จะไม่ขาดง่าย เริ่มจากเปิดไฟแรงสุดเลยค่ะ เราจะเอาด้านที่ไม่เงาลงก่อน ผิงไฟแบบนี้ทั้งสองด้าน เอาด้านที่ไม่เงาลงก่อนนะคะ พอโดนความร้อนใบตองก็จะเงาขึ้นทันที เสร็จแล้วเราไปพับกระทงกันค่ะ เริ่มจากพับด้านที่ไม่เงาเข้าหากัน ด้านเงาจะอยู่ข้างนอก พับทั้งสี่ด้านเข้ามาประมาณหนึ่งนิ้ว จะเห็นเป็นรอยแบบนี้นะคะ ที่มุมตรงนี้ใช้นิ้วโป้งทั้งสองข้างไว้ที่มุม แล้วก็บิดข้อมือเล็กน้อย มือซ้ายอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ จับไว้แล้วไปทำอีกด้านต่อเลยค่ะ เอานิ้วโป้งกดไว้ที่มุม บิดข้อมือเล็กน้อย เอามือขวาไว้ด้านล่าง จับคู่กันไว้นะคะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บเลยค่ะ เอาด้านเรียบของแม็กไว้ด้านนอก เพราะเวลาที่แม็กหลุดจะได้ไม่ไปปนเปื้อนกับขนม อีกด้านทำเหมือนกันเลยค่ะ นิ้วโป้งกดไว้ที่มุม บิดข้อมือเล็กน้อย เย็บแม็กเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ กระทงใบตอง เรามาเริ่มทำตัวขนมตาลกันเลยค่ะ เริ่มจากร่อนแป้งเค้ก ค่อยๆเคาะเบาๆกับมือ แป้งที่เป็นก้อนจะได้แตกออก ส่วนที่ไม่แตกเราก็บี้ให้แตกได้เลยค่ะ เศษแบบนี้ทิ้งได้เลยนะคะ ร่อนแป้งข้าวเจ้าต่อเลยค่ะ ตามด้วยผงฟู ผงฟูต้องบี้ให้หมด ขนมจะได้ขึ้นฟูสวยนะคะ ร่อนแป้งครบแล้วใส่น้ำตาลลงไปไว้ขอบอ่างผสม ใส่ยีสต์ลงไปด้านข้าง ใส่เกลือไว้ตรงข้ามกับยีสต์ เพราะเกลือจะทำให้ยีสต์ตายนะคะ ขนมก็จะไม่ขึ้นฟู ตามด้วยเนื้อตาลลงไป ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิค่อยๆใส่และคนไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน ตอนนี้ส่วนผสมก็เข้ากันดีแล้ว จะมีความข้นแบบนี้ ปาดขอบลงให้เรียบร้อยนะคะ เราจะใช้ผ้าขาวบางคลุมพักไว้ จะใช้ฝาหม้อปิดหรือพลาสติกแรปก็ได้ค่ะ ครบ สี่สิบห้า นาทีแล้วเปิดผ้าได้เลยค่ะ จะเห็นว่ามีฟองอากาศเต็มไปหมดเลยนะคะ เราก็จะคนเบาๆเพื่อไล่ฟองอากาศค่ะ เสร็จแล้วไปตักใส่กระทงกันค่ะ ตักขนมใส่กระทงที่เราพับไว้ เหลือขอบไว้ประมาณครึ่งเซนติเมตร เวลาขนมสุกจะได้ไม่ฟูออกมาจนล้นกระทง ตักใส่กระทงให้หมดเลย วางไว้ให้ห่างกันเล็กน้อย โรยหน้าด้วยมะพร้าวทึนทึกขูด ไปนึ่งกันค่ะ ตั้งไฟกลางให้น้ำเดือดแบบนี้นะคะ ยกขนมขึ้นนึ่ง นึ่งเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ครบเวลาแล้ว มาดูขนมตาลของเรากันค่ะ ขนมตาลสีสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ เราสามารถเสิร์ฟร้อนๆได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ ขนมตาล
สูตรในการคำนวณต้นทุนวัตถุดิบคือ น้ำหนักที่ใช้ คูณ ราคาเต็มของวัตถุดิบ หารด้วยน้ำหนักเต็มของวัตถุดิบ จะเท่ากับต้นทุนของวัตถุดิบที่ใช้ น้ำหนักเต็มของวัตถุดิบแต่ละชนิดขึ้นอยู่กับขนาดบรรจุด้วย ตัวอย่างเช่น น้ำปลาหนึ่งขวด น้ำหนักเต็ม เจ็ดร้อย กรัม เกลือหนึ่งถุง น้ำหนักเต็ม หนึ่งร้อย กรัม หรือผงวุ้นหนึ่งห่อ น้ำหนักเต็ม ยี่สิบห้ากรัม ดังนั้น น้ำหนักเต็มที่เอามาหารจึงต้องเปลี่ยนแปลงไปตามน้ำหนักเต็มของวัตถุดิบแต่ละชนิดด้วยนะครับ
สำหรับท่านใดที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจ สามารถดูซ้ำได้ที่ Facebook และ YouTube ท่านใดที่มีปัญหาหรือข้อสงสัย สามารถส่งข้อความหรือคลิปวิดีโอมาได้ที่ Facebook สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ